สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการ Talkative Thailand รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเรื่องราวในแง่มุมต่างๆ ที่คุณผู้ชมอาจไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ คุณผู้ชมคะ คนไทยบริโภคข้าวเป็นมื้ออาหารมื้อหลักในทุกมื้ออาหารก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าการบริโภคข้าวที่มากเกินไปก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักตัวหรือว่าเรื่องของน้ำตาลในเลือดนะคะ อย่างเช่นผู้ป่วยโรคเบาหวานเองก็ต้องมีการควบคุมปริมาณของคาร์โบไฮเดรต ควบคุมโปรตีน หรือว่าควบคุมน้ำตาล ก็ทำให้จะต้องลดปริมาณของข้าวลง แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปค่ะ เพราะว่าเราก็มีสิ่งหนึ่งในการทดแทน นั่นคือทีมวิจัยของคณะสหเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เขาได้มีการสร้างข้าวไข่ขาวขึ้นมา ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางเลือกทดแทนในการทานข้าวนั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ ทีมวิจัยจากคณะสหเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้พัฒนาข้าวทางเลือกที่ควบคุมปริมาณสารอาหารได้ค่ะ โดยการนำโปรตีนไข่ขาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านกระบวนการการผลิตที่เปลี่ยนโครงสร้างโปรตีน จากไข่ขาวให้กลายมาเป็นข้าวไข่ขาว ซึ่งมีรูปร่าง รสชาติ และเนื้อสัมผัสเหมือนข้าวจริงๆเลยนะคะแต่ก็ยังคงคุณค่าของสารอาหารอย่างครบถ้วนทีเดียว และไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพด้วย วันนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิริชัย อดิศักดิ์วัฒนา ภาควิชาโภชนาการและการกำหนดอาหาร คณะสหเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หัวหน้าโครงการวิจัยผลิตภัณฑ์ข้าวไข่ขาว จะพูดถึงที่มาของข้าวชนิดใหม่ ภายใต้ชื่อผลิตภัณฑ์เอกิเดค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่คณะสหเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะเรามาพูดคุยนะคะกับหัวหน้าโครงการวิจัยผลิตภัณฑ์ข้าวไข่ขาวศาสตราจารย์ดรศิริชัยอดิศักดิ์วัฒนาค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อย่างแรกเลยค่ะอาจารย์คืออย่างที่เราทราบกันดีว่าจริงๆแล้วบ้านเราคนไทยเนี่ยบริโภคข้าวกันเป็นประจำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องเองข้าวไรซ์เบอร์รี่ต่างๆมากมายเลยแต่อะไรเป็นจุดเริ่มต้นให้อยู่ดีๆมีการนำนวัตกรรมในเรื่องของข้าวไข่ขาวขึ้นมาทดแทนคะ
ครับ เริ่มต้นก็อย่างเมื่อกี้ที่คุยกันนะฮะว่าประเทศไทยเนี่ยเราบริโภคข้าวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมื้อหลักเลย เป็นอาหารในกลุ่มหลักๆเลย แล้วทุกวันนี้คนไทยก็อย่างที่บอกทานข้าวเนี่ยเยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นมื้อหลักที่ต้องทานให้อิ่มใช่ไหมครับ แต่ปัญหาระยะยาวเนี่ยบางครั้งที่เราทานข้าวไปเนี่ยเรามักจะไม่สามารถจะควบคุมปริมาณได้ ซึ่งก็นำไปสู่ปัญหาที่เราเห็นทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักโตเกินบ้างนะครับหรือบางคนที่เป็นเบาหวาน แล้วปรากฏว่าจำเป็นต้องทานข้าวอยู่ ปรากฏว่าพอไปตรวจเลือดอีกทีเนี่ยน้ำตาลในเลือดมันก็สูงขึ้น เราก็กลับมามองว่าเอ๊ะในฐานะที่เราดูแลเรื่องงานทางด้านอาหารและโภชนาการเนี่ยเราจะสามารถสร้างนวัตกรรมอะไรเนี่ยที่ขึ้นมาทดแทนการทานข้าวได้มั่งนะครับโดยลักษณะการทานข้าวเนี่ยก็ยังยังคงเป็นตัวหลักอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะหานวัตกรรมยังไงเข้ามาทดแทนที่ทำให้คนรู้สึกเนี่ยเปลี่ยนแนวความคิดขึ้นมา
อืมคือแรกๆเลยก็คือเป็นการทดแทนสิ่งที่มองว่าจะช่วยเหลือหรือว่าในการบริโภคให้มันมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นอย่างที่เราทราบกันดีว่าบางคนเนี่ยไดเอตก็จะลดข้าวเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตแป้งอะไรค่อนข้างเยอะอ๋อนวัตกรรมนี้ก็คือเข้ามาช่วยทดแทนได้
อืม อืม ครับ อืม ใช่ใช่ครับ
แล้วอย่างประโยชน์ของข้าวไข่ขาวล่ะคะอาจารย์คือข้าวไข่ขาวจริงๆก็คือทำมาจากไข่ถูกไหมคะประโยชน์ของเขามีอะไรบ้างคะ
อืมใช่ครับ อ่าต้องมองไปว่าตัวข้าวเนี่ยเรามีองค์ประกอบที่เป็นแป้งเป็นหลักอยู่แล้วแล้วทุกคนก็กลัวเรื่องการบริโภคแป้งใช่ไหมครับเราก็พยายามจะให้ทางเลือกนะครับทางเลือกว่าสมมติถ้าเราไม่ทานแป้งเนี่ยจะทำไงให้มันอยู่ท้องได้เราก็มองเรื่องสารอาหารตัวหนึ่งก็คือเรื่องของโปรตีน
อืม
ซึ่งตอนนี้ถ้ามองเรื่องโปรตีนทั่วไปที่เรารู้จักง่ายที่สุดก็คือโปรตีนจากไข่ขาวหนึ่งในเรื่องของราคาแล้วก็คุณค่าทางโภชนาการที่ต้องบอกว่าโปรตีนไข่ขาวต้องบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งที่สุด นะครับถ้าเทียบกับพวกเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์เนี่ยคนก็มักจะกลัวนะครับไม่ว่าทานมากทานน้อยยังมีไขมันติดอยู่แต่ไข่ขาวต้องบอกว่าหนึ่งเนี่ยมันเป็นโปรตีนที่เป็นองค์ประกอบหลักแล้วก็มีไขมันที่น้อยมาก
อืม อืม
นะครับเราอาจจะเห็นว่าทางเรื่องหนึ่งที่คุณหมอหรือว่าทางนักโภชนาการแนะนำเนี่ยอย่างน้อยคือทานโปรตีนจากไข่ขาวเนี่ยจะทำให้เราได้โปรตีนที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นจุดแรกที่มองว่าถ้าเราต้องการเปลี่ยนแป้งเนี่ยเราก็ต้องหาโปรตีนที่เข้ามาทดแทนซึ่งตัวนี้ก็เป็นโปรตีนทางเลือกตัวหนึ่งที่เข้ามาทดแทนในการบริโภคแป้งได้
อืม อืมก็นำไข่เนี่ยมาผ่านกระบวนการในการทำแล้วก็ก่อให้เกิดข้าวไข่ขาวคืออย่างที่อาจารย์พูดมาว่าไข่เนี่ยคือต้องบอกว่าหาซื้อทานได้ง่ายแต่ถ้าบริโภคไข่มากๆบางทีเราก็
อืม ครับ
เบื่อ แต่ว่ามีการนำนวัตกรรมเข้ามา
ใช่ฮะ
มันก็จะทำให้ทานได้ง่ายขึ้นด้วย
ใช่ครับบางคนเนี่ยติดเขาว่าไข่ขาวมันมีกลิ่น
อา
จะไม่ชอบกลิ่นเพราะว่าสมมติเราต้มไข่ขึ้นมาสักฟองหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าคุณหมออาจจะแนะนำว่าเอาเอาไข่แดงออกเลยไข่ขาวอย่างเดียวเนี่ยบางคนบอกว่าต้องทานโดยเฉพาะคนที่ป่วยนะครับไม่ว่าคนที่ต้องอ่าล้างไตล้างไตเนี่ยจะต้องได้รับปริมาณโปรตีนที่เข้ามาทดแทนหรือบางท่านเนี่ยต้องการลดน้ำหนักตัวก็ต้องใช้โปรตีนจากไข่ขาวเนี่ยในการทดแทนเข้ามา
อืม
ปรากฏว่าทานไปสักพักมันจะเริ่มรู้สึกเบื่อ
ค่ะ
แล้วก็มีกลิ่นด้วย
เออ
นะครับเราก็มองว่าถ้าวันนี้ถ้าเราจะใช้โปรตีนไข่ขาวเนี่ยเราคงต้องมีเทคโนโลยีอะไรบางอย่างที่สามารถหนึ่งลดกลิ่นเขาสองสามารถขึ้นรูปขึ้นมาเป็นรูปไข่ได้
ผลิตภัณฑ์ข้าวไข่ขาวค่ะอาจารย์ มันมีการนำนวัตกรรมหรือว่าขั้นตอนการผลิตที่ยากมากไหมคะ เพราะว่ากว่าเราจะนำไข่ขาวเนี่ยให้มาเป็นส่วนผสม
อืม
มีแบบยังไงบ้างคะอาจารย์
อ่าไข่ขาวเนี่ยต้องบอกว่าก่อนที่มันจะกลับมาเป็นฟองเนี่ยมันเป็นของเหลว
อืม
ซึ่งเราก็ต้องใช้ของเหลวเนี่ยในการมาขึ้นรูปแน่นอนว่าขึ้นรูปเป็นของแข็งเนี่ยเราก็ต้องใช้เทคโนโลยีทางด้านเรื่องของวัสดุทางด้านอาหารซึ่งกว่าที่เราจะคิดค้นเรื่องสูตรตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยทำให้ไข่ตัวไข่ขาวของเหลวเนี่ยครับขึ้นมาเป็นรูปเม็ดได้รวมถึงเรื่องกรณีใช้เครื่องจักรที่เราต้องออกแบบเนี่ยให้สามารถทำโครงสร้างออกมาที่มีความคล้ายคลึงกับรูปข้าวได้เนี่ยก็ต้องผ่านกระบวนการการวิจัยเนี่ยมาหลายปีพอสมควรครับ
อืม เพราะว่าอย่างที่เห็นผลิตภัณฑ์น่ะค่ะอาจารย์ ก็จะมีทั้งเป็นแบบเส้น แล้วก็เป็นรูปลักษณะคล้าย
อืม
คล้ายข้าวเลย
ครับครับ
อืม ก็สามารถให้ผู้บริโภคเนี่ยเลือกได้ว่าอยากจะรับประทานแบบไหน
อืม
แล้วส่วนตัวแล้วค่ะอาจารย์ เวลาที่เอาไป ไปปรุงเป็นอาหาร อย่างเงี้ย เราต้องทำอะไรไหมคะ?
อืม อ่าอย่างน้อยที่สุดนะครับตรงนี้นะฮะต้องมองว่าต้องพยายามทำยังไงให้สะดวกกับคนที่บริโภคมากที่สุดนั้นถ้าเราเกิดแล้วทำโปรตีนไข่ขาวในรูปข้าวเราต้องไปเสียเวลาไป
ต้มอีกอืม
ไปไปต้มอีกนะครับหรือไปหุงอีกเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมาะงั้นเทคโนโลยีที่เราทำเนี่ยขึ้นรูปออกมาได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทำในรูปแบบของ ready to eat
อา
พร้อมทานได้เลยนะครับลักษณะการพร้อมทานได้เนี่ยเราก็ไปผ่านกระบวนการที่สามารถฆ่าเชื้อสามารถเก็บได้นานถึงประมาณหนึ่งปีครึ่งด้วยกันดังนั้นเวลาที่เราสะดวกที่สุดก็คือฉีกซองแล้วรับประทานได้เลย
ค่ะ อืม
แต่บางคนบอกว่าอยากจะทานรู้สึกว่ามันมันนิ่มลงอย่างเงี้ยเราก็สามารถไปประกอบอาหารเพิ่มเติมได้หลากหลายเมนู
อืม ค่ะ
แต่ตัวหลักตัวข้าวเนี่ยหรือตัวเส้นที่เรามีอยู่เนี่ยสามารถบริโภคได้ทันทีเลย
อืม
นะครับเหมาะสำหรับกรณีที่เอาไปพกพาหรือคนที่ไม่สะดวกที่จะปรุงประกอบอาหาร
คือต้องบอกว่าถ้าพวก ready to eat เนี่ยมันก็เหมาะสำหรับคนเมืองหรือว่าคนที่เร่งรีบคนที่ทำงานเองแล้วกลุ่มผู้บริโภคที่เราเจาะจงเป็นพิเศษเลยค่ะอาจารย์เป็นกลุ่มไหนคะ
อืม ต้องบอกเริ่มต้นเนี่ยนะก็มาแนวคิดมาเรื่องของการที่ใช้โปรตีนทดแทนในผู้ป่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะครับหรือว่าโรคไตอย่างที่บอกว่าเราทำงานเกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยค่อนข้างเยอะนะครับแต่พอทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยเรื่องของโปรตีนไข่ขาวเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะผู้ป่วยละ มันสำหรับกลุ่มบุคคลทั่วๆไปได้โดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพหรือต้องการควบคุมน้ำหนักตัวนะครับต้องการลดแป้งพวกนี้เนี่ยโปรตีนไข่ขาวก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถเข้ามาทดแทนได้พอเราเริ่มมีทำผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วมีการทดสอบตลาดทดสอบความรู้สึกว่าคนผู้บริโภคกลุ่มไหนเนี่ยที่ควรจะบริโภคมากสุดกลับไปกลายเป็นว่าเป็นบุคคลที่ต้องการควบคุมน้ำหนักตัวแล้วก็เป็นหนุ่มสาวชาวออฟฟิศ
อา โอ้คือเป็น target รองลงมา แต่ว่าก็คือมาบริโภค คืออย่างที่เราทราบกันดีว่าคนเมืองเดี๋ยวเนี้ยคือมันต้องเร่งรีบแล้วก็ต้องการที่จะ diet ลดน้ำหนักแต่ส่วนเนี้ยเข้ามาช่วยเสริมได้ดีมากเลยค่ะอาจารย์แต่ทีนี้อยากรู้ค่ะว่ารสสัมผัสของเขาเนี่ยคืออย่างที่เราทราบกันดีว่าเวลาที่เราทานข้าวเราก็จะรู้สึกว่ามันกรุบกรุบอ่ามีกลิ่นที่ค่อนข้างหอมแต่ข้าวไข่ขาวแบบนี้ล่ะคะอาจารย์มันยังคงมีกลิ่นแบบมีไข่ขาวติดมาหรือเปล่าแล้วรสสัมผัสเป็นยังไงคะ
อืมครับครับ ใช่ครับอืม อืม อืมอืม ครับครับ อืมอืม อ่าต้องอย่างนี้ครับว่ารูปทรงไข่ขาวเนี่ยแน่นอนว่ามันยังเป็นไข่ขาวอยู่การที่เราจะเปลี่ยนให้กลายเป็นข้าวเลยที่มีคาร์โบไฮเดรตมันคงไม่ใช่นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัมผัสหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราต้องพยายามทำให้เลียนแบบแต่ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนกับตัวข้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด
อืม
นะครับอย่างที่บอกว่าข้าวเนี่ยยังมีความแตกต่างในเรื่องของรสสัมผัสเลย
อืม
นะครับแต่ว่าตัวเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยเราขึ้นรูปแล้วก็ทำให้มีความน่าคล้ายคลึงกับตัวข้าวมากที่สุดสองก็คือรสสัมผัสนะครับรสสัมผัสเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีความคล้ายคลึงเวลาที่เราเคี้ยวไปเนี่ยเหมือนกับว่าเราได้เคี้ยวข้าว
อืม
นะครับแต่มันอาจจะไม่ได้ถือว่านุ่มเหมือนกรณีที่กินข้าวทั้งหมดแต่เวลาที่เราไปผ่านกระบวนการปรุงประกอบอาหารเช่นเราเอาไปต้มเราไปผัดพวกนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงเพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกัน
อืมคือเหมือนเป็นการทดแทนเพิ่มเติมในส่วนที่ให้เป็นทางเลือกสำหรับผู้บริโภค
อืม ใช่ครับ
ทีนี้อยากให้อาจารย์ยกตัวอย่างเมนูหน่อยค่ะแบบว่าอย่างบางคนเนี่ยไม่รู้จักมาก่อนเลยว่าไอ้ข้าวไข่ขาวเนี่ยมันคืออะไรแล้วเอาไปทำอะไรได้บ้างคะอาจารย์
อ่า ครับเริ่มเริ่มต้นเนี่ยบางคนก็เอาใช้ไปทดแทนบางส่วนก่อนบางคนอาจจะทานข้าวสวยปกติแล้วก็ลดไปสักครึ่งหนึ่งแล้วเอาตัวข้าวไข่ขาวเนี่ยเป็นข้าวเข้าไปทานกับกับข้าวตามปกติ
อืม
บางคนเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าเริ่มเริ่มอยากจะเอาไปผัด
อา
นะครับก็จะมีเมนูสำหรับเป็นข้าวผัด นะครับก็ผัดได้นะครับผัดกับข้าวผัดบ้างหรือบางครั้งก็อาจจะไปทำเป็นกะเพรา นะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะทำเป็นข้าวต้ม
โอ
อันนี้เป็นของคาวนะเพราะว่ากรณีเติมน้ำซุปพวกนี้มันก็ทานได้เลย
้ค่ะ ทานได้ง่ายทำได้ง่าย
นะครับเหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับหรือบุคคลที่มีปัญหาเรื่องการเคี้ยวหรือต้องการฟื้นฟูร่างกายเนี่ยการที่ทำข้าวไข่ขาวขึ้นมาเนี่ยแล้วทำเป็นข้าวต้มเนี่ยก็จะสะดวกรวดเร็วสำหรับคนที่ต้องการฟื้นฟูร่างกายด้วย
อืมค่ะ
นะครับ ส่วนในเรื่องของของหวานเนี่ยก็ทำได้หลากหลายเหมือนกันเนื่องจากมันมีความส่งเป็นข้าวนะอาจจะเห็นว่าเป็นทำเป็นพวกน้ำแข็งใสต่างๆเนี่ย
อาค่ะ
ก็เอาข้าวไข่ขาวเนี่ยไปใส่แล้วก็ใส่พวกน้ำดอกมะลิต่างๆให้กินรู้สึกว่ามันชุดชื่นใจเลยพวกนี้ก็มีหลากหลายนะครับบางคนก็เอาไปทำเกี่ยวกับเรื่องของอ่า
อืม
เขาเรียกขนมหวานทางเรื่องของน้ำกะทิเหมือนคล้ายๆลอดช่องอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับ
อืมลอดช่องอาค่ะ เพราะว่ามันดูมีความเด้งหนึบ
ครับ
อาลักษณะรูปร่างของเขาแล้วก็อีกอย่างทานแล้วไม่อ้วนให้โปรตีนด้วย
ครับ
อันนี้เป็นเมนูผัดกะเพราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะผัดกะเพราหมูสับข้าวไข่ขาวคลุก
อ๋อ อืม
ค่ะ พี่กรณ์ทานเผ็ดไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ อา
โอเค
ก็ทำตามสูตรทุกอย่างแล้วก็ค่อย
ค่ะ
สุดท้ายปิดท้ายที่ข้าวไข่ขาว
ได้ค่ะ
ต่อไปเป็นอะไรหมูเลย
หมูสับค่ะ
นะคะ
โอเคค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณ ต่อไปปรุงรสนะคะ
ปรุงรสด้วย
ค่ะ
เริ่มแรกด้วยอะไรดีคะอันนี้
น้ำมัน น้ำมันหอยค่ะ
เท่าไหร่ดีคะอ่ะ
อ่าช้อนหนึ่งก็ได้ค่ะอ่า ช่วยช่วยอีกช้อนค่ะ
อา เอาอีกช้อนหนึ่งเหรอคะ
โอเคค่ะ แล้วก็เท ซอสหน่อยนึง ซอสซอส
ซีอิ๊ว
ช้อนหนึ่งค่ะ โอเค
อืม
แล้วก็น้ำตาลนิดนึงค่ะตัดรสตัดรส
อืม
อ่าขอบคุณค่ะ กะเพรา
ก็คือ ลงไปเลยใช่ไหมคะ
ลงเลยค่ะ
เราไม่ชิมก่อนเหรอ <laughs> นี่
นี่ อีกหน่อยหนึ่งค่ะเพื่อความหอมหอม
อ่า
โอเคค่ะ
จัดจัดไป อ๋อแล้วก็เอา
ข้าวลงคลุกได้เลยใช่
ข้าวไข่ขาวมาคลุกเป็นกระเพราข้าวไข่ขาวคลุก
ไข่ขาวคลุกใช่ค่ะ
อ่า
เทข้าวได้เลยค่ะ
อืมสีสัน อืม เตรียมเสิร์ฟ อ่า หอมมากเลยค่ะ
หอมไหมคะ
อืม สีสันสวยงามก็คือถ้าถ้าเป็นข้าวปกติเนี่ยมันก็จะสีมันจะเหมือนคลุกไปกับ
ใช่
เอ่อของส่วนผสมของซอสแต่อันนี้ก็คือยังให้เห็นเป็นอยู่ว่าเนี่ยคือข้าวไข่ขาว
ใช่ค่ะ ข้าวไข่ขาว คือเราไม่มีแป้งมันก็จะไม่ได้แบบดูดอย่างนั้นนะคะ
อืม
แต่พอผัดแล้วเจอความร้อนข้าวเราจะนุ่ม
มันก็จะแบบพวกเครื่องปรุงก็จะคือซึมไปกับข้าวเลย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะลองชิมหน่อยไหม
ได้เลยค่ะ
อ่ะ ให้หนูมา
เดี๋ยวตักให้นะคะ
อืม เดี๋ยวก่อน
อ่า ระวังร้อนนะคะ
น่าจะร้อน
เป็นไงคะ เหมือนข้าวไหมคะ
อ่า ได้รสสัมผัสของข้าวแบบมันมันกินง่ายทานง่ายแล้วแบบแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ อืม แต่ว่ากินง่ายนะคะมันเหมือนแบบมันเป็นแบบ
กินง่ายค่ะ คือมันไม่มีกลิ่นคาวด้วยค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันสะดวกพร้อมทาน
อืม นี่อันนี้ลงแบบว่าข้าวเบา
ใช่
ๆมันจะมีความแบบว่านุ่มหนึบ
ค่ะ
แต่ก็ยังมีแบบได้รู้รสอยู่ว่าเป็นไข่
นี่ ค่ะ
ต้องบอกว่าตัวโปรตีนที่เราทำขึ้นมาเนี่ยก็มีปริมาณโปรตีนที่เหมาะสมนะครับก็คือว่าในหนึ่งซองหรือต่างๆเนี่ยเราก็คำนวณทางนักโภชนาการมาแล้วว่าควรจะได้มีไข่ขาวเนี่ยมีความเหมาะสมในเรื่องของโปรตีนที่ควรได้รับแต่ละวันในปริมาณเท่าไหร่
อืม
นะครับผมยกตัวอย่างกรณีของเส้นเนี่ยก็เส้นที่เราเรามีอยู่สอง สองฟอร์มด้วยกันจะมีทั้งเส้นหมี่แล้วก็เส้นที่เป็นราเมง
อืม
นะครับก็มีความใกล้เคียงว่าประมาณหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยก็จะเท่ากับการบริโภคไข่ขาวประมาณ สองถึงสาม ฟอง
อืม
กรณีข้าวเนี่ยก็ประมาณสักหนึ่งฟองนะครับหนึ่งฟองนิดหนึ่งนะครับ
อ๋อ โอ้ค่ะคือเพียงแค่หนึ่งซองเนี่ยถือว่าปริมาณโปรตีนเยอะแล้วก็คนลดน้ำหนักเนี่ยทานได้คือถ้าอยากจะเสริมนะคะอาจารย์หมายถึงว่าสมมุติยังไม่อิ่มรู้สึกยังไม่อิ่มทานเพิ่มไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับครับ ใช่ครับเพราะว่าเราพยายามออกแบบให้เป็นเหมือนอาหารที่เราทานได้เช้ากลางวันเย็นเหมือนกับเหมาะกับการใช้วิถีชีวิตของเราอะเหมือนตามไลฟ์สไตล์ของเราเหมือนกัน
อืม
งั้นทานได้ตลอดเวลาและยิ่งกรณีที่สำคัญคือพลังงานต่ำมากยังไม่ถึงห้าสิบกิโลแคลอรี่เลย
อา
สมมติผมยกตัวอย่างว่าทานแอปเปิลหนึ่งผลเนี่ยประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เนี่ยตัวนี้ยังน้อยกว่าเลย
โอ้โฮ
นะครับแต่ว่ามันก็ทำให้ความรู้สึกว่ามีความอิ่มเพราะเราก็จะมีพวกวัสดุทางอาหารที่ทำให้เพิ่มความอิ่มได้นานมากยิ่งขึ้นด้วย
คือยิ่งพอมาเป็นแบบเนี้ยเราสามารถเอาไป adapt เป็นอย่างอื่นได้อย่างที่อาจารย์บอกว่าเมนูคาวเมนูหวานเอาไปทำอะไรเนี่ยได้หมดเลยเหมาะกับคนรักสุขภาพแล้วก็สายที่ต้องเร่งรีบชาวออฟฟิศต่าง
ครับ อย่าง ใช่ครับสาวออฟฟิศเนี่ยส่วนใหญ่ไปทำเป็นยำ
ๆโอ้โฮทำได้เช่นกันใช่ไหมคะอาจารย์
<laughs> ใช่ครับเอาน้ำยำเนี่ยฮะแล้วก็มาใส่กับข้าวหรือกับเส้นพวกนี้ต่างๆนะครับก็ปกติที่เขาใช้พวกแป้งพวกที่เป็นเส้นแป้งต่างๆเนี่ยเขาก็ใช้ตัวนี้ทดแทนไป
อืม
หรือบางคนก็ไปทำเป็นเส้นขนมจีนแทน
โอ้เพราะว่าจริงๆแล้วแบบว่าสาวๆอย่างเราเนี่ยเวลาทานยำแบบวุ้นเส้นบางทีก็รู้สึกว่ามันก็ยังอ้วนอยู่ดี
นะฮะ อ่า
แต่ว่าอะเมื่อมีโปรตีนอันนี้เข้ามาช่วยเสริมก็จะช่วยได้ดีทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ
แล้วทราบมาค่ะว่าอาจารย์ก็คือข้าวไข่ขาวเนี่ยทางสถาบันเนี่ยก็ได้มีการเอ่อไปรับรางวัลพิเศษด้วยเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ใช่ครับ เราก็มีการไปประกวดนะครับทางด้านเทคโนโลยีนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นเวทีระดับนานาชาติแล้วก็ได้เหรียญทองมานะครับในเรื่องของตัวนวัตกรรมไข่ขาวต้องบอกว่ามันเป็นนวัตกรรมชิ้นแรกของโลก
โอ้โฮชิ้นแรกของโลกเลยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับเพราะว่ายังไม่มีใครลองเข้าไปดูแล้วนะฮะยัง
หนึ่งเดียวอยู่ที่ประเทศไทย
ใช่ครับยังไม่มีใครออกแบบรูปทรงที่เป็นข้าวต้องบอกว่าในแพลตฟอร์มเรื่องของข้าวเนี่ยต้องบอกว่าทางด้านกลุ่มประเทศของเราเนี่ยก็บริโภคเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับก็คิดว่ามันเป็นนวัตกรรมที่ค่อนข้างดีแล้วก็สร้างต้องบอกว่าชื่อเสียงให้กับประเทศไทยค่อนข้างเยอะที่ได้รางวัลตรงนี้มานะครับต้องบอกเป็นเป็นหนึ่งเดียวในตอนนี้
ทีนี้อยากทราบค่ะอาจารย์ว่า
อืม
ต่อไปเนี่ยจะมีการต่อยอดเป็นแบบผลิตภัณฑ์ลายอื่นๆไหมคะเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันสามารถต่อยอดได้มากมายเลยทีเดียว
อ่าตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เรากำลังมองในอนาคตต่อก็คือว่าเราต้องพยายามทำเรื่องของเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า food structure เนาะโครงสร้างทางอาหารให้มันมีความเหมาะสมสำหรับอ่าบุคคลในแต่ละคนแต่ละวัยต้องบอกว่าแต่ละคนก็มีความพึงพอใจในรูปของโครงสร้างอาหารที่แตกต่างกันรูปลักษณ์ของมันที่แตกต่างด้วยสิ่งที่เรานำความรู้ตรงนี้ไปก็คือเรื่องของการสร้างวัสดุทางอาหารที่สามารถออกแบบ ให้ตรงตามใจกับผู้บริโภคได้มากยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยในอนาคตนะครับเรามีวัสดุตัวนี้เรามีไข่ขาวอยู่เราสามารถทดแทนในเรื่องของเป็นโปรตีนจากพืชได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็สามารถใช้ตัวแพลตฟอร์มเดียวกันเนี่ยสามารถขึ้นรูปได้แต่เราก็จะมีโจทย์ให้มากขึ้นกว่าเดิมว่าสมมติในกรณีคนที่เป็นไลฟ์สไตล์ตอนนี้
อ๋อ
generation ใหม่ๆอย่างเงี้ยต้องการรูปทรงของอาหารเป็นยังไงเราก็ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ออกแบบให้ตรงใจเขาแล้วทำให้เขาบริโภคให้มีสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น
อืม อ๋อคืออีกหน่อยก็อาจจะเป็นแบบว่าจากเป็นเส้นๆราเมงเป็นเส้นข้าวก็อาจจะกลายเป็นแบบเส้นพาสต้าได้
ใช่ครับหรือทรงรูปอื่นที่ต้องบอกว่าทางผู้บริโภคมีความต้องการอนาคตอาจจะทำเป็นรูปดาวก็ได้
อา โอ้ <chuckles> หรือว่าถ้าใครอยากทานส้มตำเอาเอาไปผสมอาได้เหมือนกัน
<laughs> อันนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นผสมเองก็ได้ฮะรูปทรงเนี่ยเราบอกว่าเราไม่จำกัดรูปทรงเรขาคณิตเราสามารถทำได้
อืมเพราะว่าเท่าที่ฟังอาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยคือดูเป็นนวัตกรรมที่ค่อนข้างพิเศษแล้วก็ช่วยในเรื่องของสามารถทดแทนแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยจะได้มีทางเลือกมากยิ่งขึ้นด้วย
นะครับ ใช่ครับครับ
แล้วในส่วนของอ่าถ้าพูดถึงค่ะอาจารย์ว่าตอนเนี้ยรัฐบาลเราเนี่ยก็กำลังที่จะผลักดันในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
เรื่องข้าวไข่ขาวเองก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมแล้วก็เรื่องของอาหารก็สามารถสนับสนุนได้เช่นเดียวกันอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
อืม ต้องบอกว่าในเรื่องของรูปทรงข้าวที่เราทำตรงนี้เราก็มองเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งตอนนี้เราก็พยายามจะนำเสนอข้อมูลนะครับไปสื่อต่างประเทศต่างๆด้วยเหมือนกันว่าเรามีเทคโนโลยีนะครับเป็นรูปของทรงข้าวไข่ขาวขึ้นมาอย่างที่บอกตอนนี้มันเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทย
อืม
นะครับหลายคนก็เริ่มให้ความสนใจก่อนหน้านี้เราก็เอาไปออกสื่อที่ต่างประเทศมาก็ต้องบอกว่ามีคนเข้ามาติดต่อค่อนข้างเยอะเหมือนกันผมคิดว่าตรงนี้มันก็น่าจะเป็นหนึ่งที่ทำให้เราสามารถขยายมูลค่าทางทางตลาดไปที่ต่างประเทศได้มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในประเทศในโซนแถบทางด้านประเทศเอเชียนะครับที่บริโภคข้าวเป็นตัวหลักอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยสุดทำให้เขารู้จักประเทศไทยมากขึ้นเรามีเทคโนโลยีทางด้านอาหารตรงนี้เนี่ยนะครับสามารถตอบโจทย์ได้ทุกวัยในเรื่องของดูแลเรื่องสุขภาพด้วยเหมือนกัน
อืมเพราะว่าคืออย่างบ้านเราเนี่ยก็เป็นในส่วนหนึ่งของ wellness ที่ชาวต่างชาติเนี่ยก็เข้ามาที่บ้านเราอยู่แล้วมารักษาตัวมารักษาสุขภาพการที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ออกมาก็ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็จะมุ่งมาที่บ้านเรามากยิ่งขึ้น
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็นวัตกรรมบ้านเราก็คือโดดเด่นไม่แพ้ชาติอื่น
ครับ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็คือหนึ่งเดียวในประเทศไทยอยากทราบค่ะอาจารย์ว่าตอนนี้มีการส่งออกไปยังประเทศอื่นบ้างไหมคะมีประเทศไหนบ้างคะ
ครับ ตอนนี้เราก็มีติดต่อเข้ามาหลายประเทศนะครับก็จะมีแถวฮ่องกงนะครับมีประเทศเกาหลีนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นโซนแถบเอเชียที่เขาคุ้นเคยกับรูปรูปทรงข้าวตอนนี้เราเริ่มขยายตลาดแล้วก็เริ่มจากในกลุ่มประเทศ Southeast Asia ก่อนนะครับ
อืม ทีนี้อยากให้อาจารย์ลองแนะนำได้ไหมคะว่าสำหรับคนที่มีไอเดียหรือนวัตกรรมใหม่ๆที่เขาอยากจะทำอะไรก็ตามที่อยากจะเพื่อแบบว่าต่อยอดหรือว่าทดแทนในการที่จะให้คนไทยเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นอยากให้อาจารย์แนะนำหน่อยค่ะ
อืม ก็อย่างที่บอกครับว่าทุกเรื่องนะครับทางด้านวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนรู้มานะครับมันก็ต้องใช้ทั้งองค์ความรู้และความอดทนนะครับเป็นเป็นที่ตั้งที่สำคัญเพราะทุกอย่างก็คือการศึกษานะครับบางครั้งกว่าที่เราจะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้เราก็ ลองละเรียนมาเรียนรู้มาหลายวิธีนะครับทั้งผิดพลาดนะครับแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ผมเชื่อว่าในอนาคตประเทศไทยนะครับถ้าเรายังมุ่งมั่นเรื่องของวิทยาศาสตร์เรานำความรู้เนี่ยมาต่อยอดได้สักวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะประสบความสำเร็จทางด้านในเรื่องนี้แน่นอนครับ
อืมค่ะแล้วทีนี้มาถึงตรงนี้แล้วค่ะอาจารย์ทีนี้ขอแอบทราบหน่อยได้ไหมคะเผื่อน้องๆหนูๆที่เขากำลังเรียนอยู่สนใจในเรื่องของภาควิชาโภชนาการและการกำหนดอาหารค่ะ
ครับ ครับ
เอ่อเรียนยังไงบ้างคะ
เรามีหลักสูตรปริญญาตรีนะครับปริญญาตรีก็คือเรียนสี่ปีด้วยกันนะครับก็น้องๆสามารถสนใจเนี่ยเข้ามาที่เว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอช เอช ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับเราก็จะมีข้อมูลของสาขาโภชนาการและการกำหนดอาหารน้องๆที่เรียนจบมาเนี่ยก็จะเป็นวิชาชีพทางด้านนักกำหนดอาหารโดยตรงสามารถไปออกแบบนะครับดูแลเรื่องของสุขภาพเรื่องของอาหารดูแลผู้ป่วยทางเรื่องโดยการใช้เรื่องของอาหารในการดูแลได้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นวิชาชีพขึ้นมาในขณะเดียวกันเราก็มีการศึกษาในเรื่องของบัณฑิตศึกษานะครับในสาขาของอาหารและโภชนาการเป็นหลักสูตรนานาชาติเราก็จะนำความรู้ในเรื่องของอาหารโภชนาการเนี่ยมาต่อยอดในการศึกษาในระดับสูงต่อไปสร้างคิดค้นพวกนวัตกรรมใหม่ๆทางด้านเรื่องของอาหารนะครับถ้าผู้คนใดที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาศึกษาในดูแลดูแลดูข้อมูลในเรื่องของในเว็บไซต์ของที่ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ
อืม อืมเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะมองว่าการแบบว่ากำหนดอาหารหรือว่าการเลือกรับประทานอาหารเนี่ยไม่จำเป็นแต่จริงๆแล้วมีภาควิชาการนี้ขึ้นมาคือจะช่วยในการเสริมสร้างแล้วก็คิดนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาได้ด้วย
ใช่ครับผม
คุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งเดียวนะในประเทศไทยแล้วก็หนึ่งเดียวในโลกก็อยากจะให้สนับสนุนในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของคนไทยแล้วก็เป็นนวัตกรรมดีๆที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้มีการจัดทำขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์ดรศิริชัยอดิศักดิ์วัฒนาภาควิชาโภชนาการและการกำหนดอาหารคณะสหเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์นับว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลักดันการสร้างแบรนด์ประจำชาติ ซึ่งล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยต้นทุนทางวัฒนธรรม นวัตกรรม ความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงเทคโนโลยีให้เข้ามามีบทบาทสำคัญ เพื่อเป็นการสร้างสรรค์ให้เกิดสินค้าที่มีคุณภาพ และเป็นเอกลักษณ์จากฝีมือคนไทยค่ะ อีกทั้งเป็นการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยด้วย ซึ่งสะท้อนคุณค่าและตัวตนของชาติ ให้ชาวต่างชาติได้รับรู้และยอมรับโดยทั่วกันนะคะ และนี่คือผลิตภัณฑ์ข้าวที่ทำจากไข่ขาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในนามของ เอกกี้เดย์ ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลเหรียญทองจากฝีมือของคนไทย รวมถึงได้รับรางวัลจากการประกวดนวัตกรรมสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าได้รับการการันตีในเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพ สำหรับใครที่สนใจแล้วก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่ป่วยหรือว่ารักสุขภาพ ให้หันมาดูแลใส่ใจตัวเองมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเรามีอาหารที่เป็นทางเลือกดีๆนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ Talkative Thailand แล้วนะคะ กลับมาติดตามได้ใหม่ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ